ใน 17 จังหวัดนำร่องท่องเที่ยวที่ถูกจับตามองมากที่สุดในเวลานี้เห็นจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพราะไม่เพียงแต่เป็นการเปิดเมืองในช่วงพีคของการท่องเที่ยวในช่วงที่มีอากาศหนาวนะคะ แต่ว่ายังเป็นช่วงพีคของการระบาดซ้ำของโควิด -19 ในพื้นที่ด้วยนะคะ
การระบาดเนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่นะครับ โดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวอย่างเมืองเชียงใหม่ เพราะถ้าหากคุมการระบาดไม่ได้จะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญ ในการฟื้นการท่องเที่ยวรวมไปถึงการฟื้นเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ ที่เคยมีรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่าปีละ 100,000 ล้านบาทนะครับ และหลังจากนี้เมื่อเราวิเคราะห์การท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ เราก็จะใช้ภาษาของคนเชียงใหม่นั่นก็คือภาษาล้านนาหรือการอู้กำเมืองนะครับ
ค่ะ ได้เจ้า เอาเริ่มกันเลยนะเจ้าถ้าเป็นตอนนี้นะเจ้า
ครับ
14 วันที่ผ่านมาเนี่ยการท่องเที่ยวเชียงใหม่นี่ต้องฮ้องว่าปิกมาคนหลายแหมเตื้อแล้วนะเจ้า ตี้แอลตี้ม่วนบนดอยตี้ใครๆก็ชอบไปกันขนาดที่ไหนเจ้า
ครับ
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะเจ้า ก็คือที่ฮั่นเนี่ยปิดไปเมินกว่า 5 เดือนในช่วงที่เกิดการระบาด ถ้าการที่เปิดรับการท่องเที่ยวรอบนี้นะก็หาเปิดเมื่อวันพุธนะเจ้าวันที่ 10 ที่ผ่านมานี่มาได้นะเจ้า
ครับ
ประเดิมวันแรกอุณหภูมิบนยอดดอยนี่เป็นเลขตัวเดียวไม่ว่าหนาวกำลังปอม่วนนี่นะมาหนาวปอที่จะใส่เสื้อกันหนาว
บรรยากาศกำลังดีหนาวกำลังม่วนกำลังเย็นคนที่ต้องการไปสัมผัสอากาศหนาวก็จะได้ขึ้นไปที่ยอดดอยอินทนนท์นะครับขณะที่ตัวเมืองเชียงใหม่ครับก็มีการจัดเทศกาลโคมไฟเพื่อต้อนรับเทศกาลยี่เป็งหรือว่าประเวณียี่เป็งหลายคนอาจจะบ่ฮู้นะครับถ้าเป็นคนภาคกลางหรือคนภาคอื่นๆของประเทศไทย
เจ้า
ยี่เป็งก็คือเทศกาลลอยกระทงนี่แหละฮะซึ่งเป็นเทศกาลที่คนเชียงใหม่เพิ่นคิดว่าน่าจะเป็นเทศกาลใหญ่ที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ปิกเข้ามาแอวเมืองเชียงใหม่ได้ครับ
เฮาปอละบอเฮาอู้ภาษาไทยกลางนะเจ้า
ครับ
14 วันของการเปิดเมืองนะคะ ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่บินตรงมาที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยอยู่ที่ 211 คนค่ะ เรียกว่ายังน้อยอยู่มากนะคะ แต่ถ้านักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนก็คือชาวไทยนี่แหละค่ะที่ได้อานิสงส์จากโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ครับ
ที่น่าสนใจคือหลายคนนะคะเลือกไปเที่ยวในพื้นที่รอบนอก เพราะเชื่อว่าโอกาสที่จะเสี่ยงการติดเชื้อเนี่ยมันน่าจะน้อยกว่าตัวเมืองที่ระบาดอยู่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะ